สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เต็มจานอ้าเนี่ยพี่น้อง เต้าหู้ก็ได้ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ มีผักกาดขาวนำนะคะพี่น้อง แล้วก็สิมีได้แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าต่อนนะคะพี่น้องคะ ได้ก่องข้าวนำพี่น้อง นึ่งแล้วใหม่ๆ พี่น้อง ก่อนเฮาสิกิน เฮาก็ไปลงมือเฮ็ดกันก่อนจ้า
ใส่ปลาจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องคะ มื้อนี้ชิมก่อน ใส่ผักลงไปจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า มื้อนี้ค่ะ พี่น้องคะ วันนี้เราเน้นหนังเน้นๆ เลยนะคะพี่น้อง ไป พอไปกินกันเลยจ้า
มาพี่น้องมา โอ้ย คักแน่นะคะ แกงใส่หนัง แล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้องเบิ่งนะ โอ้โห แล้วก็ค่ะ มื้อนี้เฮามีปลา มีแจ่วพี่น้อง ครบสูตรเลยอาหาร แซ่บไหมแม่ง พี่น้อง เนาะ ปลาร้าต่อนนะคะ พี่น้อง แสงคือมืดแท้พี่น้องคะ เจ้าพี่เก็บ เนื้อปลากระพง สดข้าวเหนียวนำกันพี่น้อง เสียงเขาเจ้าสตาร์ทรถนะคะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สดแกงอะไรใหม่ๆ พี่น้อง ปลากระพงโตบักใหญ่พี่น้องมา ขี้เหล็กมันก็มึนๆ แหน่จักหน่อยนะพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อนึงก็แซ่บพี่น้องค่ะ งาม งามก็อยากนำ หนังเปื่อยดีดีพี่น้อง เสียงดังแน่นิดนึง ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะ แจ่วบักพริกดิบเฮา หนังเนี่ย เปื่อยดี ข้าวฮ้อนพี่น้อง เนื้อปลาพ่อเนี่ย แซ่บๆ ครับนะ แซ่บครับ หนังเปื่อยๆ กินบ่หมดเอาไปกินมื้อรุ่นพร้อมนะคะพี่น้อง แกงมาบักไง เอากินกันหลายอย่าง คักไง เกือบเหี่ยปาก โอ้ ลืมแตงโม มีแตงโมอยู่พี่น้อง <laughs> ไม่กินหลาย ไม่ต้องไปตลาด แบบ เอาหยัง เราซัดออกพี่น้อง ไม่ทัน ปวดหัว แซ่บเลยอะ ยังหอมเนี่ย หมดเลย ข้างบ้านเขาเจ้าคุยกันนะคะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเสียงดัง คักแน่พี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแน่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ